สวัสดีพี่น้องปองไปนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วขนมจีนครับพี่น้องแซ่บๆใส่ผักกันจองลวกหวานๆนะครับพี่น้องดูว่าสิปิ้งก็ได้หวานเด้นะครับพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมที่อุดหนุนขนมจีนกับปลาร้าของผมสนใจก็สั่งได้เด้อครับเด้อนะครับผักมีแค่นี้ครับบ่ได้หลากหลายครับพี่น้องกินแล้วเราสิได้ฟ้าวไป อยู่เวรอยู่โรงเรียนซั่นเด้ครับพี่น้องอยู่พุ่นลอยเป็นร้อยโลไปกลับครับ <laughs> น้ำบักพร้าว เอาใส่ตู้เย็นไว้จนแข็ง หวานหอม บักพร้าวน้ำหอมครับ แซ่บพี่น้อง มาครับมา แซ่บหลาย ลมเย็นดีครับพี่น้อง ขนมเส้นขนาด200กรัมนะพี่น้องเด้อ กินได้4คนครับห่อหนึ่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางนำนะครับผม ขออนุญาตขายของพี่น้อง <laughs> ทำมาหากิน ยามมื้อเช้าทรง อากาศเย็นๆจักหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า สิร้อนแต่ว่าดีแน่แต่มันมีลมครับพี่น้อง
เขาก็ออกไป มานอนเล่นเตียงนี่ล่ะดำๆมันก็อยู่ใต้ท้องรถนี่
สุดยอด
มันนี่แล้วมัน งานแม่นี่
อยากกินแต่ผักอันขาล่ะพี่น้องเอ้ยผักเหม็นแหม บ่ได้กินจักเที่ยแหมโดนละ เป็นน้ำแข็งไหม เห็นบ่ครับ ว่ามันละลายเลยเอามานำ
มีเสียงไปขอบคุณเขา มันเขาคูถอยเลย
คันกินยามมื้อเว็นนี่อยากน้ำโลด
แม่มึงจะเล่นน้ำหมากูมากัดได้บักขาวเลย มันนั่นเหรอ
อากาศมันร้อน
มันก็คือความ
แต่ว่ามื้อนี้โอ้ลมจั่งซี้ซุมื้อคือสิคัก
เอา
อันนี้บ่แม่นอั่น
เช็คมา
หยังเด้อพี่น้องสิวเด้อครับ
มันบอก เออไป
น่ะ
บอกว่า มาได้ละเทียละร้อยเทียละร้อยมันได้ขึ้นมันได้ขึ้นนะ เมื่อเราไปแค่ไหนมันได้ขึ้นหรือ แต่มันเขามาบ่มามันก็สิมาขอเงิน มันเขามาได้ก็ดีแล้ว เขามาก็เฮ็ดซอย เขาไม่ได้กินยา
หอมชื่นใจ หวาน <laughs> ทั้งหอมทั้งหวานน้ำบักพร้าวเนาะ
เดือน 12 เดือน 9ก็เดือน
หมาไผเนาะบัดนี้กัดกัน บ่แม่นหมาเฮานำบ่บัดนี้
ดีกว่าบักแพนด้าอยู่บ่ฮู้ซ่า
เห็นบ่ เห็นข้าวเหนียวกับแพนด้าบ่ตา
บ่แล้วไปแล่นไปฮู้ซ่ามันได้ยินบ่เสียงเขาเห่าซื่อ ไปซื้อแพนด้ามันบ่ได้ฮู้ซ่าแต่ซุมบ่มีปานนั้นเด้ บ่แม่ปานนั้น
บ่มันกัดกัน
บ่แม่นหมาเฮาไปกัดหมาที่เขากัดกันเลยแล่นไป หาเขา
หมาหลายๆคุมผม <laughs> แต่อยู่นี่ก็เลี้ยง2ตัว ที่แรกเลี้ยง3ครับ อีกตัวหนึ่งโกโก้ ตายนะครับเฒ่าแล้วเฒ่าคักแล้ว10กว่าปีมั้งครับพี่น้อง โกโก้ไปก่อนยายบ่กี่มื้อ <laughs> เฮ้ยเมื่อย บ่คิดบ่ฝัน ว่าสิไปเร็วปานนี้ ทั้งยายทั้งพ่อ หมากัดกันอีหลีพี่น้องเอ้ยแพนด้าเห็นแต่ฮอยเลียด <laughs> เห็นแต่ฮอยเลียดอยู่แก้ม แต่ว่าหั่ง บ่หลายดอก บ่พอเจ็บญ้อนดอกตามธรรมชาติของมันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ถูกกันแต่อยู่นำกันก็ยังบ่ถูกกันนะครับข้าวเหนียวกับแพนด้า
เป็น
แต่ว่าคันเพิ่นไปจั่งซั้นนี่เพิ่นบ่กัดกันเด้พี่น้อง เพิ่นสิไทกันเด้ ถูกกันเด้
มันแล่นมา
คันมีเจ้าของนี่บ่ถูกกัน
แล่นไปวิ่งไปวิ่ง
แต่ว่าคันไปแต่เจ้าของนำกันนี่ไปแต่อันสองตัวนำกันนี่ถูกกันตัวไปนำกันส่องล่องโหขึ้นเตียงแล้ว นั่นแก้มซ้ายมันน่ะตาเราเบิ่ง
อืม
<laughs>
เก็บออกก่อน
กินเร็วบ่พี่น้องเร็วอยู่เดะผมว่าห่าลางคนเขาเจ้ากินเนาะจานน้อยน้อยหนึ่ง ตำบักหุ่งขนมเส้นจานน้อยน้อยกินเป็นครึ่งชั่วโมง <laughs> เจ้าของบ่พอ10นาที เห็นบ่ เนื้อก็อันหวานหวานพี่น้องเนื้อก็แซ่บ เนี่ยมันเป็นน้ำอยู่จั่งซี้ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตาม รายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับเด้อจั่งใดก็ได้ นะครับ ฝากอุดหนุนในกันแล้วกันสำหรับขนมจีนกับน้ำปลาร้านะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนตลอดระยะเวลาที่เปิดโตมาตั้งแต่วันที่29ตุลาหรือกันยาวะ จำบ่ได้ <laughs> ขนาดเจ้าของเปิดโตคักเด้อพี่น้องน่าจะกันยานะครับประมาณรวม2เดือนแล้วยอดขายก็ถือว่า ดีนะครับสั่งผลิต3รอบแล้วนะครับภายใน1เดือนนะครับพี่น้องก็ถือว่าพี่น้องให้การตอบรับ ให้การสนับสนุนค่อนข้างที่สิ ดีนะครับพี่น้องแล้วก็ติชมได้เด้อครับเด้อจั่งใดก็ได้นะครับผมติชมได้ว่าเราควรที่สิ ปรับปรุง อิหยังบ่นะครับเพราะว่าบางทีเราก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะเราซิมว่า มันถูกปาก มันโอเคสำหรับเราแล้วนะครับแต่สำหรับคนอื่นก็บ่แน่ใจคือกันว่า มันเป็นจั่งใดแต่เรื่องขนมเส้นนี่พี่น้อง confirm มาเลยว่าเหนียวนุ่มนะครับพี่น้องผมก็มีวิธีบอกนะครับว่าเฮ็ดจั่งใดบางคนว่าเอ้าเส้นมันคือใสแต่ว่าบัดผมกินมันคือบ่ใสจั่งซี้น่ะแหมพี่น้องมันมีวิธีเฮ็ดของมันถ้าพี่น้อง กินแล้ว ต้มแล้วนะครับต้มแล้วสุกแล้วแล้วเอามาเฮ็ดกินเลยแน่นอนแหละมันเป็นเส้นขนมจีนอบแห้งครับมันย่อมบ่คือขนมจีนทั่วไปเส้นมันต้องใส แต่อย่าลืมว่าถิ้มไว้ล้างด้วยน้ำเย็นหรือน้ำเปล่าสะอาดนะครับถิ้มไว้5 ถึง 10นาทีอีก หรือว่าสักครู่หนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยก็5นาทีละไปพี่น้องผมกะไว้แล้วนะครับ สิได้เส้นที่คือเส้นขนมจีนแบบ อีหลีเลย นะครับคือเส้นสดเลยนะครับแต่ความแตกต่างมัน ความคือมันก็บ่ได้ทุกอย่างเสมอไป เพราะว่ามันสิมาเฮ็ดเป็นจับก็เฮ็ดได้เดะ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ แต่ผมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกพี่น้อง ก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะนะครับพี่น้อง ก็แซ่บเหนียวนุ่มนะครับ อยากกินยามใดก็เฮ็ดกินนะครับพี่น้องเนาะ หิวดึกๆดื่นๆก็ลุกขึ้นมาต้มกินจั่งซี้ กินกับน้ำปลาแดกแฮ่งแซ่บครับ น้ำปลาแดกที่ผมเฮ็ดนี่นะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เว้าให้ฟังซื่อ บางคนอาจสิบ่ได้เบิ่งอยู่จนจบคลิปดอกนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง อ่ะ ฝากไว้แค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ